ทาเล็บก็อยู่
อืมไม่อยู่ค่ะ
เพราะว่านี่มันมุมมันหักเยอะใช่ไหมคะ
มันห้ามุมมันเยอะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เนา
อืม
ถ้าไม่เนาก็เข็มหมุดกลัดเอาไว้ เราถึงจะมาใส่ปก คราวนี้ปกนี้ไม่ใส่อย่างนี้ค่ะ ปกจะคนละชุด
อืมต้องล้อออก
ปกต้องเลาะออก มาใส่แบบเทสูตร
อืมต้องแกะออกก่อนใช่ไหม
ปกไม่เย็บนะคะ ปกเราก็จะเอาสีออก
ต้องล้อออกใช่ไหมคะ
ต้องเลาะค่ะอ่าเลาะตรงนี้ ปกนี้ไม่
ใช่ตรงดิบเลย ทุกวันนี้ยังไงให้ตรงยังไม่ตรงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจับอย่างนี้ จับตัวเสื้อขึ้น ค่ะ แล้วเราก็จะเข้ามุมพอเข็มหมด ค่ะ เราก็จะปักมุมตรงนี้ ตรงมุมของเขา มุมปก ค่ะ ไปใส่กับตรงนี้ ใส่กับมุมตรงนี้ มุมตรงนี้ ให้ได้มุม แต่ก่อนที่จะจะตัด หนูต้องไปเย็บกันยืดก่อน
ค่ะ
เย็บ
เย็บมุม
มุมแล้วถึงจะจะใช้ยาทาเล็บชักเงาช่วยได้ ช่วยตรงฝั่งนี้เพราะอันนี้เป็นผ้าฝ้ายมันจะลุ่ยเก่ง ป้ายตรงมุม
ด้านนอกเหรอคะอาจารย์โอเค
นะคะ ด้านนอก นะคะ แล้วเราถึงจะทำการคลิป อย่าเพิ่งคลิปก็ได้ เราก็ปักที่รอบ
กำลังจะถามอาจารย์แล้วคลิปเลยได้ไหม
อืมคลิปเลยก็ได้
เลยไม่กล้าคลิปมาไง
อืม
แน่นจ้ะ
อย่างนี้
อืม
เสร็จพอมาตรงมุมมีมุมนี้อีกมุมหนึ่ง มีมุมนี้อีกมุมหนึ่ง มุมนี้ก็คือมาเข้ามุมน้อย เห็นไหมคะ มุมน้อย
มุมน้อยน่ารักจัง
เอ่อ อย่างนี้ ฝั่งนี้อีกฟากหนึ่ง
อืม
นี่ก็มีอีกชุดหนึ่ง
อือฮึ
เนี่ยมีอีกชุดหนึ่ง
อยู่ตรงด้านหลัง
ค่ะ เราก็มาวางตรงมุมน้อยนี้
อือฮึ
ค่ะ กลัด ค่ะ เสร็จตรงนี้เราก็
อืม
อะ คลิปเลยก็ได้ คลิปเพื่อมันจะพลิกง่าย เนาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจับมุมให้
อืม
คลิปนิดนึงเพื่อจะได้เย็บง่ายหน่อย มันจะได้ไม่ลัง
ขีบทั้งสองชิ้นหรือชิ้นเดียวคะอาจารย์
สอง สองข้าง
อ๋อสอง
เฉพาะข้างที่เป็นผ้าลอยตัวนี้
อืมฮึ
เห็นไหมคะ ตัวนี้ที่เป็นมุม
ก็คือเอาสวยกับสวยเจอกัน
สอง คลิปทั้งสองสองสองชิ้นเลย
เห็นไหมคะ
ที่เป็นมุม
เฉพาะที่ตัวเสื้อที่เป็นมุม
มุม
อืม
ตัวปกไม่ขีดนะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ แล้วเราก็ไล่
หนึ่งขีด
ตัดกลาง
อืม
กลางกับกลาง
พวกของด้านหลังนะเนี่ย
ดีนะไม่เย็บเอง
ค่ะ เทเลอร์ เทเลอร์ต้องมาเย็บที่นี่
มาหาอาจารย์ดีกว่า <laughs> ปลอดภัย
อืม ตรงนี้เรามี mark กลางแล้วเราก็อยู่ตรงไหล่ อยู่ตรงรอยผ่าพอดี
อืม
ทีนี้ถ้าให้ดีก็เนาเนาเนาตะเข็บก่อน
ค่ะเดี๋ยวไปเนาไว้ก่อน
เนาตะเข็บไหล
จะได้ไม่
มันจะได้ไม่เวลาที่เรากลัดเนี่ยหรือเย็บมันจะได้ไม่ดึงขึ้น หรือไม่ถอยลง
อืม อืมค่ะ
นะคะ ให้เนาเนาก่อนที่จะเข้าปก
ค่ะ
ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการเย็บจากมุมนี้ จะเย็บฝั่งนี้ขึ้นก็ได้ ถ้าเย็บฝั่งนี้ขึ้นก็เย็บจากมุมเนี้ยมาอ้อมมาไปอีกฝั่งหนึ่ง
อือฮึ
เมื่อเสร็จแล้วปั๊บตัดให้เหลือหนึ่งเซน
อือฮึ
ค่ะ แล้วรีดแบตะเข็บ
อืมแล้วก็เย็บล้มตะเข็บ
ไม่ล้มค่ะ ตัวนี้แค่รีดแบ
ไม่ไม่ไม่อืม
รีดแบก่อน
อืม
พอมาตรงนี้เราค่อยมาคลิปตรงช่วงรอยต่อคอ
อือฮึ
แล้วคลิปคลิป ตอนนี้แหละรีดให้มันหงายขึ้น
อืม อืม
คุณก็จะได้เป็นปกตัวนี้เข้าไปหนึ่งชุด
แล้วก็ไปเย็บกับ
นี่คือหนึ่งชุด
อืม
เสร็จแล้วทำแบบนี้เหมือนกันกับตัวสาบ
อือฮึ
แต่ตัวสาบมันจะมีแค่ครึ่งเดียว เห็นไหมคะ ตัวสาบเสื้อ
อืม
ซึ่งก็ต้องเย็บเย็บกันแตกทุกมุมเหมือนกัน
ไหนดูสาบ ค่ะค่ะต้องเย็บกันแตก
สาบครั้งใส่อย่างนี้มาถูกไหมเอ่ย
อืม
ไม่ธรรมดา
อย่างนี้ค่ะ เหมือนกัน สาบนี่ก็กับปกอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
อีกชิ้นไปไหนเอ่ยอยู่นี่ค่ะอาจารย์
ค่ะ เราก็วางเหมือนกัน
โอ้เย็บไม่ได้
สาบคือสาบเหมือนกัน
สาบก็ทำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำเหมือนกัน เจาะเหมือนกัน
ก็ไปเย็บมุมเหมือนกัน
อ่าเย็บมุมเหมือนกัน
อืม
แล้วเราถึงจะมาประกบแค่ช่วงบนวิธีกลับได้
เอาสวยสวยก็เจอกัน
สวยก็สวยเจอกัน อย่างนี้
อืมลูกกิ้งสีเหลืองมองเห็นได้ไงวะ
เออ มองยากเดี๋ยวหนูไปกะเอาเองนะ
สีเหลืองเนี่ย
ค่ะ
สีเหลืองก็ห้ามใช้แล้วนะ
อืมสีฟ้าสายตาไม่ดี
สายตาไม่ดี
หรอ
ไม่เห็นนะ
มองไม่เห็น ก็รู้ว่าครูมองไม่เห็น
โอ้นี่เจอยิ่งถ้าเจอจากสีส้มมันหนักเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย
เปล่า หนูเอาไอ้นี่
คราวนี้เราก็แอบขีด
ว่างไอ้นี่อีกทีนึง
ฉันไม่ได้ใช้สีเหลืองเลยฉันทิ้งไปนานแล้วใช้แต่สีแดง
เหรอ
มา
อืม
สีสุวรรณซื้อปากกาล่องหน
อู้สีฟ้าก็ได้ ค่ะ ถ้าไม่งั้นก็ปากกาล่องหนช่วย
มันคืออะไรมันคือซักแล้วออกเหรอ
ออกบางทีแป๊บเดียวมันก็
ครบ
มันยังไม่ยังไม่ทันได้ซักเลยแกออกแล้ว
ออก
อะไรครบยี่
มันหาย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ออก
ก็น้องสาวครูเขาเรียนเอเอ
เรียนทำกระเป๋าแล้วเขาให้
กระเป๋าอ่ะเขาใช้
ใช
ซื้อ
ใช่
่
พวกควีนเนี่ยเขาก็บ่นเหมือนกัน แป๊บเดียวมันหายเลย
มันมีหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยัง
อืม
คือฉันใช้ช็อกธรรมดาแล้วกัน
ซักมันซักไม่ออกอะแก
ช็อกไม่ออกแต่อันนี้มันออก
แกต้องป้ายแกต้องป้ายป้ายแล้วก็ถูๆนิดหน่อยมันออก
อ่า ตัวนี้เป็นสาบในตัวเพราะเย็บเหมือนตัวนอกหมดทุกอย่าง เพราะคุณใช้สาบแบบนี้ ไล่อย่าให้เหลือค่ะ เหมือนกัน เป็นอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน
อือฮึ
คุณก็จะได้ อันนี้เขาเรียกว่าสากอันนี้คือตัวเสื้อใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วจับมาเจอกัน
ค่ะ
เวลาเจอกันก็คือเอาตัวเสื้อลงหรือขึ้นก็ได้ อันนี้คือตัวเสื้อทั้งหมด เสร็จแล้วนี่คือสากเอาเข้าหากัน
อืม
เอาเข้าหากัน
ค่ะ
เอาเข้าหากันปั๊บ เอาปกขึ้นก่อน เราก็มาดู แต่ต้องรีดและแบก่อนนะ
รีดแบร์ยังไงอะคะ
รีดแบตะเข็บ เนี่ยที่เราเย็บอะ
อ๋อทุกอย่างรีดหมดเลย
รีดแบตะเข็บ เสร็จแล้วจับตรงมุม มุมที่รอยต่อ กับมุมกันในรอยต่อเนี้ยเจอกัน
เจอกับมุม อือฮึ
เพราะใช้สีอ่อนแล้วดูยาก
สาบมีมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะที่เมื่อกี้ที่อันนึง
อ่าสาม
สามเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกับตัวเสื้ออย่างละสาม
สามชิ้น
นี้
ใช่
ข้างข้างหลังจะมีหนึ่งสองสาม
อืม ใช่ ปก ปกจะมีสองอันเหมือนกัน วันนี้เราก็จับมุมกับมุมเจอกัน วิธีกลัดก็คือพลิกอย่างนี้
อ๋อแล้วเย็บยาวทีเดียว
ค่ะแล้วเย็บยาวยาวมาถึงแค่ปกบนนะ อย่างนี้
อือฮึ
แล้วเราก็กลัดเพราะฉะนั้นเวลาเย็บเราจะเย็บมุมนี้ไปปึ๊บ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 มามุมนี้
เดี๋ยวนะคะจากมุมตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะฝั่งไหนก็ได้ คุณเริ่มฝั่งไหนก็ได้
ฟืบแล้วก็มาถึงมุมตรงนี้อ๋อ
ค่ะใช่ใช่เป็นมุมแบบนี้
โอเคไม่ไม่ต้องเย็บตรงนี้
ไม่ไม่เพราะตรงนี้เราเย็บครั้งแรกไปแล้ว
โอเคต้องเย็บไปแล้วโอเค
คราวนี้ครั้งนี้เราจะเย็บตรงปก แค่นี้ขึ้นไป แล้วก็ยาวมาทางนี้
อืม
แล้วก็ลงมานี้จบ
อืมโอเค
นี่คือหนึ่งครั้ง
อือฮึ
ส่วนครั้งที่สองตรงนี้ที่เป็นรอยแยกเราจะจับตรงนี้ค่ะ เราจะจับพลิกตรงนี้ขึ้นมาได้
อือฮึอ๋อ
วิธีเย็บเราก็กลัด กลัดกลัดมา กลัดให้จุดตรงนี้ที่เราเมื่อกี้ผ่านั่นน่ะ
ให้ตรงกับจุดล่าง
กับตัวล่างให้ตรงกัน
อืม
กลัดให้ตรง แล้วก็ตัวปก
มันจะตรงหรือไม่ตรงก็มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
ใช่มันจะมันจะขยุมในขยุมก็ตรงนี้แหละ
ค่ะตรงไม่ตรงอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้ลากเลยตั้งแต่ยาวลงมาเลย
ก็ยาว
คุณก็ตั้งแต่ชายขึ้นมาปื๊บปื๊บปื๊บมาจบตรงนี้
อือฮึ
แล้วตัดให้เหลือหนึ่งเซนถึงจะจับพลิกข้ามไปแล้วก็พลิกตัวปกขึ้นมาได้
อืม อืม
เข้าใจไหมคะ
อืม
ถ้ามีกระดุมเจาะกระดุมก่อน ถ้ามีกระเป๋าต้องเจาะกระเป๋าก่อน
อาจารย์คะแล้วเดี๋ยวอันนี้เย็บยาวแล้วตรงแขนอ๋อมาเข้าทีหลังได้
เดี๋ยวจะมาเข้าทีหลัง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมันจะประกบทีหลัง
โอเคก็เย็บแค่ตรงนี้ไว้ก่อน
อืม ค่ะตรงนี้ตรงนี้มีอะไรอีก มีตะเข็บอีกอันนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวเย็บเนี่ย
เออตรงนี้หนูต้องเจาะ ไม่งั้นมันจะเย็บไม่ได้มันจะหนา
นั่นน่ะดีหนูงงตรงนี้แหละ
เนี่ยหนูต้องเจาะตรงนี้ค่ะ ผ่าลง
ผ่านิดนึงใช่ไหมคะ
ผ่าผ่านิดนึง
อ๋อโอเค
ผ่าแค่นี้
อ๋อ
แล้วก็จับตรงนี้เย็บ
หนูก็ว่าหนูจะเย็บยังไงหนูจะมาถามอาจารย์งงอยู่เพราะว่าไม่งั้นตรงนี้มันต้องพับ
เข้าใจไหม มันจะกระดก
อืม
ค่ะ พอพอหนูเย็บแล้วรีด
แล้วถ้าเรารีดรีดล้ม
รีดลงก็ได้
ค่ะ
อืม
แล้วก็เย็บเลย ตอนนี้เย็บปลายนี้จบสุด
เย็บยาวโอเคค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือตรงนี้โพ้งก็ได้ ถ้าไม่โพ้งก็ได้ ถ้าสาบคุณปิดก็ไม่ต้องโพ้ง
อืม
แล้วก็เจาะกระเป๋ามาก่อน ค่ะค่ะ ถึงจะต่อข้างบน
ขอบ